เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็กลับมาสู่พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งหนึ่ง ขณะที่เชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับตีตั๋วขึ้นสู่ The Championship นะครับได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจเหลือเกิน นั่นคือหมุดหมายสำคัญของทั้งสองทีมในซีซั่นนี้ครับได้รับการโปรโมทเลื่อนชั้นทั้งคู่เชฟฟิลด์เนี่ยเป็นเมืองอุตสาหกรรมเหล็กกล้าครับอยู่ทางตอนเหนือของอังกฤษครับแต่ที่สำคัญนะครับเมืองเมืองนี้เนี่ยมันเป็นจุดกำเนิดของทีมฟุตบอลระดับอาชีพอย่างเป็นทางการทีมแรกของโลกครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Footballista นะครับ กับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝากให้กำลังใจกันก่อนนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กับ Main Stand Headland และก็มีฟีเจอร์สุดแตงเพื่อการสนับสนุนโดยตรงเรียบร้อยนะครับ ปีนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะผ่านหูผ่านตากับสโมสรจากเมืองเชฟฟิลด์นะครับ เพราะว่าถือว่าประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็กลับมาสู่พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งหนึ่งขณะที่เชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับตีตั๋วขึ้นสู่ The Championship นะครับได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจเหลือเกิน แต่ที่สำคัญนะครับเมืองเมืองนี้เนี่ยมันเป็นจุดกำเนิดของทีมฟุตบอลระดับอาชีพอย่างเป็นทางการทีมแรกของโลกครับ วันนี้ได้ถือโอกาสครับเป็นปีที่ทั้งสองทีมนั้นมีความสำเร็จ แล้วก็เป็นเมืองที่บ้าคลั่งลูกหนังเหลือเกิน หยิบยกมาเล่าสู่ฟังครับกับเรื่องราวในโลกของฟุตบอลครับที่เมืองเชฟฟิลด์ซึ่งเกิดขึ้นทั้งยูไนเต็ดและเวนส์เดย์ครับ ถ้าว่ากันในแง่ของเศรษฐกิจนะครับเชฟฟิลด์เนี่ยเป็นเมืองอุตสาหกรรมเหล็กกล้าครับอยู่ทางตอนเหนือของอังกฤษครับที่สำคัญคือมีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ฟุตบอลมาอย่างยาวนานครับเพราะว่าเมืองเมืองนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นของสโมสรฟุตบอลแห่งแรกของโลกนั่นก็คือเชฟฟิลด์ เอฟ ซี ครับก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งแปดห้าเจ็ด ครับซึ่งมันเหมือนเป็นการจุดสตาร์ทของความคลั่งไคล้ในเกมลูกหนังครับเพราะเหมือนเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาครับทำให้คนที่หลงรักฟุตบอลเนี่ยพยายามแยกตัวออกมาจากวงการคริกเก็ตซึ่งตรงนั้นต้องยอมรับว่าเป็นหนึ่งในกีฬายอดนิยมของอังกฤษครับแต่ด้วยความประชากรส่วนใหญ่ของเมืองนะครับก็อยู่ในชนชั้นแรงงานเพราะเป็นเมืองเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเหล็กกล้านะครับมันจึงทำให้ฟุตบอลนั้นเข้ากับชนชั้นแรงงานได้ดีกว่าและมันก็ทำให้กำเนิดสองทีมสโมสรฟุตบอลในเมืองนี้ครับโดยเป็นการแยกตัวออกมาจากสโมสรคริกเก็ตเริ่มต้นก็คือปี หนึ่งแปดหกเจ็ด ครับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เนี่ยก่อตั้งก่อนแยกตัวออกมาจากสโมสรคริกเก็ตที่ชื่อว่า The Wednesday Cricket Club และต่อมาครับในปี หนึ่งแปดแปดเก้า ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็ถือกำเนิดขึ้นโดยแยกตัวออกมาจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคริกเก็ตคลับ ถึงแม้ว่าจะมาทีหลังเวนส์เดย์ถึง ยี่สิบสาม ปีนะครับแต่ถ้ามองในแง่ของความนิยมปรากฏว่ายูไนเต็ดนั้นสามารถครองใจแฟนบอลส่วนมากของเมืองครับอาจจะเป็นเรื่องของที่ตั้งของสนามครับ บรามอลเลนเนี่ยตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลย และถือว่าเป็นสนามที่มีประวัติศาสตร์ครับ ซึ่งถือว่าเป็นสนามฟุตบอลของสโมสรอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดในโลกครับ ที่ยังเปิดทำการอยู่ ส่วนถ้านับสนามฟุตบอลทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันก็ยังมีสนามฟุตบอลที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังเปิดทำการอยู่ก็คือ Sandy Gate ครับ เป็นรังเหย้าของ Hallam เอฟ ซี เป็นทีมสมัครเล่นที่อยู่ในเมืองเชฟฟิลด์เหมือนกันครับ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดศูนย์สี่ ส่วนบรามอนเลนนั้นสร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดห้าห้า ครับ ทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั้นใช้ฉายาว่า The Blade ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าดาบคู่นั่นแหละครับ มันเป็นการแสดงถึงอัตลักษณ์ของประชาชนในเมืองเชฟฟิลด์ครับ ที่เป็นชนชั้นแรงงาน และก็ส่วนใหญ่นั้นทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมผลิตโลหะภัณฑ์ และถือว่าเป็นสินค้าขึ้นชื่อของเมืองเชฟฟิลด์ครับ มันจึงทำให้ตัวตนของฝั่งยูไนเต็ดนั้นดูจับต้องได้มากกว่า เห็นภาพชัดเจนมากกว่า แต่ถ้ามองไปที่ผลงานแล้วนะครับ ทัพดาบคู่เนี่ยโหถ้ามองในถึงยุครุ่งเรืองนะครับ อาจจะเป็นเพียงแค่สักช่วง สี่สิบ ปีแรกของสโมสรครับ เคยได้แชมป์ลีกสูงสุดก็คือปี หนึ่งแปดเก้าแปด แล้วก็คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพในปี หนึ่งแปดเก้าเก้า และ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ครับ และต่อด้วยในทศวรรษถัดมาครับ หนึ่งเก้าหนึ่งห้า และ หนึ่งเก้าสองห้า แต่หลังจากนั้นเนี่ยถ้วยเกียรติยศนี่ห่างหายไปเลยครับ ไม่เคยได้สัมผัสคำว่าแชมป์อีกเลย ที่สำคัญสถานะของทีมนั้นก็ขึ้นขึ้นลงลงครับเป็นโยโย่ทีม บางครั้งไปถึง Division สอง Division สาม เลยเถิดไปถึง Division สี่ ก็มี จนทศวรรษ เก้าสิบ นั่นแหละครับที่ยูไนเต็ดนั้นกลับมาสู่ลีกสูงสุดอีกครั้ง และสำคัญคือเป็นทีมที่อยู่ในยุคก่อตั้งพรีเมียร์ลีกครับฤดูกาลแรก หนึ่งเก้าเก้าสองถึงเก้าสาม ซึ่งอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ทัพดาบคู่นั้นถูกจดจำก็คือ ประตูแรกที่เกิดขึ้นบนเวทีพรีเมียร์ลีกในซีซั่นแรกนะครับ มาจากนักเตะของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับไบรอันดีน ณ วันนี้ก็ยังถูกจารึกชื่ออยู่ครับว่าเป็นนักฟุตบอลคนแรกที่ยิงประตูได้บนเวทีพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามครับ พวกเขาก็ยืนหยัดอยู่ได้อีกแค่ สอง ฤดูกาลเท่านั้น แล้วก็ตกชั้น และคราวนี้ไปยาวเลยครับ ผ่านไปถึง สิบสอง ปีครับ กว่าที่จะปีนป่ายกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งในปี สองพันห้า ในยุคของนีล วอร์น็อกนั่นแหละครับ แต่ว่าก็อยู่ได้แค่ปีเดียวครับ ถัดมาครับในปี สองพันหก สองพันเจ็ด ก็ตกชั้นอีก คราวนี้ครับเหมือนกดลิฟต์ลงเลยครับ จากพรีเมียร์ลีกมาสู่แชมเปี้ยนชิพสู่ลีกวัน ซึ่งวนเวียนอยู่ในลีกวันเนี่ยราว หกเจ็ด ปีเลยฮะ แม้ว่าจะมีโอกาสในการเล่นเพลย์ออฟเลื่อนชั้นก็ทำไม่สำเร็จ ต้องรอมาถึงฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสิบเจ็ด ครับ คว้าแชมป์ลีกวันได้ เลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีก และคราวนี้เหมือนติดเครื่องกดลิฟต์ขึ้นเหมือนกันครับ อยู่ในแชมเปี้ยนชิพอีก สอง ซีซั่น แล้วก็ขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกทันทีในปี สองพันสิบเก้า ผมเชื่อว่าหลายคนคงยังจำบรรยากาศในช่วงนั้นได้ดีอยู่ครับ เพราะว่าเชฟยูถือว่าเป็นทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์ได้อย่างน่าสนใจ ภายใต้การนำทีมของคริสไวเดอร์ แล้วไม่ได้มีนักเตะระดับ big name ชื่อเสียงโด่งดังหรือซูเปอร์สตาร์เลยครับ แต่ด้วยความสมัครสมานสามัคคีการเล่นเป็นทีมสปิริตภายในทีม มันจึงทำให้ทัพดาบคู่นั้นกลายเป็นทีมจอมเซอร์ไพรส์ให้กับพรีเมียร์ลีก พวกเขาจบอันดับ เก้า ในตารางนะครับสำหรับซีซั่นนั้น เป็นอันดับที่ดีที่สุดบนหน้าประวัติศาสตร์ของยุคพรีเมียร์ลีกเลยครับ ซึ่งผลพวงจากปีนั้นแหละนะครับ สอง สิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ มันจึงทำให้คริสไวเดอร์นั้นกลายเป็นผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของ แอล เอ็ม เอ หรือว่าสมาคมของผู้จัดการทีมนั่นเองครับได้คะแนนเหนือกว่าทั้งเป๊ป กวาร์ดิโอลารวมถึงเยอร์เกน คล็อปด้วยนะครับนอกจากนี้ยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงตำแหน่งผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีกอีกด้วยอย่างไรก็ตามครับสถานการณ์มันก็คล้ายๆเดิมเพราะด้วยคุณภาพเชิงลึกของทีมรวมถึงวิธีการเล่นที่เริ่มถูกจับทางได้การเปลี่ยนแปลงในระหว่างทีมก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรมากมายมันจึงทำให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั้นเป็นหนึ่งทีมที่ถูกผูกโยงกับคำว่า Second Season Syndrome ปีแรกขึ้นมาดีเหลือเกินครับแต่ปีที่สองอ้าวล้มคว่ำอีกแล้วและมันก็เป็นแบบนั้นแหละครับจนทำให้คริสไวเดอร์นั้นต้องแยกทางออกไปแล้วก็ใช้พอลเฮกกิงบอททอมครับขึ้นมาขัดตาทัพแทนแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่รอดครับพวกเขาตกชั้นในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด คราวนี้เริ่มต้นกันใหม่ครับทัพดาบคู่ไปดึงเอาสลาวิซาโยคาโนวิชนะครับอดีตกุนซือของเมืองทองนี่แหละครับเข้าไปคุมทีมแต่ว่าอยู่ได้เพียงแค่สี่เดือนครับด้วยผลงานที่มันไม่เข้าเป้าเปลี่ยนอีกและคราวนี้แหละครับก็กลับมาที่พอลเฮกกิงบอททอมอีกรอบหนึ่งซึ่งรอบนี้นะครับเดินหน้าต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆทัพดาบคู่จบที่อันดับห้าของตารางครับได้ไปเล่นเพลย์ออฟเพียงแต่ว่าพ่ายต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ในรอบรองชนะเลิศครับซึ่งก็เป็นฟอเรสต์เนี่ยแหละครับที่คว้าตั๋วเพลย์ออฟเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกได้จากความผิดหวังตรงนั้นครับพวกเขาไม่ทำให้แฟนๆรอนานเริ่มต้นกันใหม่ต่อสู้กันใหม่จนทั้งกลับมาได้ครับในฤดูกาลนี้ สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม โดยเฉพาะผลงานเกมรับอันยอดเยี่ยมครับเล่นเกมลีก สี่สิบหก นัดนะฮะเสียไปเพียงแค่ สามสิบเก้า ประตูเท่านั้นทัพดาบคู่เนี่ยจบด้วยอันดับสองของตารางครับการันตีการเลื่อนชั้นไม่ต้องไปลุ้นเพลย์ออฟอีกแล้วและนอกจากนี้นะครับยังมีผลงานในฟุตบอลถ้วยได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยไปถึงรอบรองชนะเลิศของ เอฟ เอ Cup ซีซั่นนี้ครับแต่ก็ไปพ่ายต่อแมนซิตี้ซึ่งต่อมาทัพเรือใบสีฟ้าก็กลายเป็นแชมป์ เอฟ เอ Cup ตัดกลับมาที่เชฟฟิลด์เวนส์เดย์บ้างครับนกเขาแมวเพราะว่านี่เป็นหนึ่งทีมที่แฟนๆในยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยน่าจะมีความทรงจำที่ดีครับแต่อย่างที่บอกครับจากจุดเริ่มต้นเนี่ยความนิยมภายในเมืองหรืออัตลักษณ์ตัวตนนะครับเวนส์เดย์นั้นเป็นรองเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแม้ว่าจะก่อตั้งสโมสรมาก่อนก็ตามจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือปี หนึ่งแปดแปดเก้า ครับพวกเขาเลือกแยกตัวออกมาแล้วไปใช้สนามนอกเมืองครับโดยสโมสรนั้นลงทุนซื้อที่ดินในย่านโอเลอร์ตันซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองเชฟฟิลด์แล้วก็สร้างสนามใหม่ของตัวเองครับเป็นรังเหย้าถาวรนั่นคือฮิลส์เบอร์นั่นเองพร้อมกับเปลี่ยนฉายาของทีมด้วยครับจากตอนแรกเนี่ยก็ใช้คำว่า The Blade เหมือนกับยูไนเต็ดนั่นแหละครับเพราะว่ามันเป็นตัวตนของเมืองนะครับเมืองอุตสาหกรรมโลหะใช้ดาบคู่แต่พอย้ายมาอยู่ที่โอเลอร์ตันครับฉายาก็ถูกเรียกกลายเป็น ดี โอ ใช้สามตัวแรกของชื่อย่านตรงนั้นแหละนะครับ โอ ดับเบิลยู แอล ซึ่งพอแปลออกมาเนี่ยมันก็คือนกเค้าแมวครับจึงถูกเรียกว่า ดี โอ มาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาซึ่งถ้ามองในแง่ของความสำเร็จแชมป์ลีกสูงสุดเนี่ยนะครับเวนส์เดย์มากกว่านะครับ เคยทำได้ไป สี่ ครั้ง รวมถึงแชมป์ เอฟ เอ คัพอีก สาม ครั้ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคต้น เก้าสิบ นั่นแหละครับ ที่เป็นยุคที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะจดจำชื่อของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ได้เป็นอย่างดี เพราะว่าเคยได้แชมป์ลีกคัพนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ด้วยการเอาชนะทีมดังอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็นหนึ่งแมตช์ที่ถูกเรียกว่าพลิกล็อกได้ครับ ประตูโทนของจอห์นเชอริแดนนั้นทำให้พวกเขานั้นคว้าแชมป์ได้จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับเวนส์เดย์ก็ได้เข้าชิงฟุตบอลถ้วยอีก แต่คราวนี้มา สอง ถ้วยเลยครับ ทั้ง เอฟ เอ คัพและลีกครับ แต่ปรากฏว่าในยุคนั้นเนี่ยเจออาร์เซน่อลครับต้านทานไม่ไหวพ่ายทัพปืนใหญ่ทั้ง สอง ถ้วย แต่อย่างไรก็ตามครับถือว่าเป็นช่วงที่เวนส์เดย์นั้นมีนักเตะหลายๆคนที่คุ้นหูกันอยู่ อย่างจอห์นเชอริแดนครับที่บอกไป รวมถึงกองหน้าระดับทีมชาติอังกฤษนะครับเดวิดเฮิร์สไล่ไปถึงคริสวอร์โดนะครับปีกลอยลมดีกรีทีมชาติอังกฤษเหมือนกันก็เคยอยู่กับเวนส์เดย์ทีมกำลังไปได้สวยครับเพียงแต่ว่าพอมันเข้าสู่ยุคของพรีเมียร์ลีกการต่อสู้หรือการเติบโตหรือการลงทุนเนี่ยมันเยอะขึ้นเวนส์เดย์ต่อให้เป็นทีมในระดับกลางๆนะครับก็ต้องสู้ด้วยครับพวกเขาลงทุนดึงบรรดานักเตะต่างชาติหลายๆคนนะครับและก็มีชื่อเสียงด้วยไม่ว่าจะเป็นปาโลดิคานิโอเบโตคาร์บอนเน่นะครับหรือวิมยองนะฮะกองกลางชาวดัชแต่ก็ช่วยทีมได้ไม่มากนะครับและมันก็แปรผันกับผลลัพธ์พอผลลัพธ์ไม่ได้เป็นไปตามหวังครับไอการลงทุนที่ทุ่มเทเข้าไปเนี่ยมันก็เริ่มกลายเป็นภาระครับรายจ่ายสูงขึ้นค่าเหนื่อยนักเตะมากขึ้นแล้วมันก็ส่งผลมาถึงเรื่องในสนามผลงานก็ค่อยๆลดระดับลงเรื่อยๆครับจนตกชั้นไปสู่แชมเปี้ยนชิพครับในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าเก้าถึงสองพัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความตกต่ำเลยครับอย่างแรกคือเรื่องของสถานการณ์เงินครับที่เต็มไปด้วยหนี้สินต่างๆถึงขั้นว่าไม่สามารถชำระเรื่องของภาษีได้จนถูกสั่งการครับแล้วก็ถูกควบคุมกิจการพร้อมกับหนี้สินก้อนใหญ่ๆ ห้าแสน ปอนด์ ซึ่งถ้ามองในระดับทีมทีมยักษ์ใหญ่นะครับ ไอ้หนี้สินตรงเนี้ยก้อนเล็กมากๆครับแต่ถ้ามองในสถานะของทีมเล็กๆอย่างเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ ห้าแสน ปอนด์นี่คือแบบมหาศาลครับมันจึงทำให้การพัฒนานั้นหยุดนิ่งแล้วก็ค่อยๆดำดิ่งไปอีกครับจากแชมเปี้ยนชิพตกไปสู่ลีกวันแล้วก็วนเวียนแบบนี้ครับแชมเปี้ยนชิพลีกวันแชมเปี้ยนชิพลีกวัน จนปี สองพันสาม ครับตกไปถึงลีกทูครับแต่ก็ปีนป่ายกลับมาได้ครับในช่วงสองปีถัดจากนั้นแต่ก็นั่นแหละครับเรื่องของการเงินก็ยังไม่เสถียรอยู่ดียังคงถูกจับตามองแล้วก็มีบางครั้งถูกฟ้องร้องด้วยกระทั่งถึงปี สองพันสิบสี่ ครับก็มีการเทคโอเวอร์เกิดขึ้นแล้วก็เจ้าของคนใหม่เป็นคนไทยครับคุณเดชพลจันทร์สิริครับเจ้าของโรงงานส่งออกทูน่ากระป๋องรายใหญ่ของบ้านเราเข้าไปทุ่มเงิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ครับราวๆ สองพัน ล้านบาทซื้อสโมสรแห่งนี้ครับต่อจากมิลานมันดาริชครับความหวังหนึ่งเดียวของคุณเดชพลก็คือต้องการพาเวนส์เดย์เนี่ยกลับไปสู่ลีกสูงสุดให้ได้ครับแต่ว่าเส้นทางก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอยู่ดีครับแม้ว่าจะมีช่วงที่เกือบนะครับทั้งปี สองพันสิบหก แล้วก็ปี สองพันสิบเจ็ด ครับเวนส์เดย์ได้เล่นเพลย์ออฟทั้งสองปีครับเพียงแต่ว่าทำไม่ได้ครับอย่างปี สองพันสิบหก ครับเข้าชิงเพลย์ออฟเลยนะครับแต่ว่าแพ้ต่อฮัลซิตี้ถัดมาครับในปี สองพันสิบเจ็ด ก็แพ้ต่อ ฮัดเดอร์ฟิลด์ ตั้งแต่รอบรองชนะเลิศ การอกหักทั้งสองครั้งติดนั่นแหละครับ มันเหมือนเป็นค้อนปอนที่ทุบเข้ากลางหัวใจเลยครับ เรียกได้ว่าหลังจากนั้นโอกาสเลื่อนชั้นแทบจะมองไม่เห็นเลยครับ ประคับประคองได้เพียงแค่กลางๆตาราง จนกระทั่ง สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ จบด้วยดับบ๊วยของ The Championship ตกชั้นสู่ลีกวันครับ มันเหมือน set zero กันใหม่เลยครับ แต่ด้วยมาตรฐานของพวกเขาอะนะครับ พอมาเล่นในลีกวันเนี่ย ทัพเค้าแมวก็ยังดูเหนือกว่าคู่แข่ง สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ครับ พวกเขาจบอันดับ สี่ ได้เล่นในรอบเพลย์ออฟ แต่ก็ไปแพ้ต่อซันเดอร์แลนด์ครับ จนมาถึงซีซั่นนี้แหละครับ สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เรียกได้ว่าเสียงเฮจากสาวกเวนส์เดย์เนี่ยดังกระหึ่มเลยครับเป็นอีกปีที่พวกเขาได้ไปเล่นในรอบเพลย์ออฟ แล้วมันมีแมตช์แบบโกงความตายเกิดขึ้นในรอบรองชนะเลิศ นัดแรกเนี่ยแพ้ต่อปีเตอร์เบโรมาเละเทะเลยฮะ สี่ประตูต่อศูนย์ จนกลับมานัดที่สองครับ ไล่ถล่มปีเตอร์เบโร ห้าหนึ่ง รวมผลสองนัดเสมอกัน ห้าห้า ไม่ได้ใช้กฎ away goal ต้องไปดวลจุดโทษครับ ซึ่งสุดท้ายเวนส์เดย์ทำได้ และมันก็มีดราม่ามาอีกครับในรอบชิงชนะเลิศที่เจอกับบาร์นสลีย์ การต่อสู้แบบเข้มข้นมากครับ สูสีใกล้เคียงมาก ต้องต่อเวลาพิเศษ แล้วก็ทำท่าว่าจะหมดเวลาแล้วนะครับ แต่ช่วงทดเจ็บครับ นาทีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกสาม จอร์จวินดัสครับ กลายเป็นฮีโร่ของเวนส์เดย์ ยิงประตูชัยให้กับทัพเค้าแมวนั้นชนะได้ หนึ่งศูนย์ ตีตั๋วขึ้นสู่แชมเปี้ยนชิพได้สำเร็จ นั่นคือหมุดหมายสำคัญของทั้งสองทีมในซีซั่นนี้ครับ ได้รับการโปรโมทเลื่อนชั้นทั้งคู่ ถือว่าเป็นปีที่ยอดเยี่ยมของชาวเมืองเชฟฟิลด์ครับ แต่เรื่องของศักดิ์ศรีมันก็ยังคงอยู่แหละครับ ต่อให้อาจจะเป็นเมืองเล็กๆนะครับสำหรับเชฟฟิลด์ แต่ถ้าพูดถึงคำว่าดาร์บี้แมตช์แม้ว่าทั้งสองทีมนี้นะครับอาจจะไม่ใช่ทีมยักษ์ใหญ่ของอังกฤษเกียรติยศก็น้อยนิดทว่าลงสนามเจอกันทีไรเนี่ยดุเดือดเลือดพล่านเสมอครับหนึ่งในเกมที่ถูกจดจำมากที่สุดนะครับก็คือในปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่งถึงห้าสอง ครับซีซั่นนั้นเนี่ยบทสรุปคือ Wednesday คว้าแชมป์นะครับคว้าแชมป์ Division สอง ซึ่งก็คือแชมเปี้ยนชิพในปัจจุบันนี้ครับพร้อมกับตีตั๋วขึ้นสู่ลีกสูงสุดได้ แต่ในระหว่างฤดูกาลครับกันยายน หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง เนี่ยเชฟฟิลด์ดาร์บี้สู้กันแบบเป็นแมตช์แห่งความทรงจำเลยครับ เล่นที่บรามอนเลนครับบ้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและสกอร์มันก็พลิกผันเหลือเกินเวนส์เดย์นำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับแล้วก็โดนยูไนเต็ดนั้นพลิกแซงเวนส์เดย์ตามตีเสมอ สองสอง แต่จากนั้นเนี่ยเป็นโชว์ของทัพดาบคู่เลยครับ กดรัวนำห่าง หกสอง จนจบ เก้าสิบ นาทีครับ ปรากฏว่ายูไนเต็ดนั้นถล่มเวนส์เดย์ไป เจ็ดสาม มันคือความภาคภูมิใจของชาวดาบคู่ครับ เพราะอย่างที่บอกครับว่าต่อให้ซีซั่นนั้นเนี่ยเวนส์เดย์จะคว้าแชมป์แล้วก็เลื่อนชั้นสู่สูงสุด แต่ผลงานที่เจอกันนี่คือเกมที่ยูไนเต็ดนั้นข่มได้ครับ กดไปถึง เจ็ดประตูต่อสาม หรืออีกครั้งหนึ่งครับในฤดูกาล หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าถึงแปดสิบ ครับ ครั้งนั้นเนี่ยเล่นกันในวัน Boxing Day ครับ มันถูกเรียกว่า Boxing Day Massacre ครับ หรือว่าการสังหารหมู่ในวัน Boxing Day นั่นเอง เป็นการเจอกันใน Division สามนะครับแล้วสถานการณ์ณขณะนั้นเนี่ยเวนส์เดย์อยู่อันดับห้าของตารางครับรับการมาเยือนของยูไนเต็ดซึ่งมาในฐานะทีมจ่าฝูงปรากฏว่ามันเข้มข้นเหลือเกินครับเริ่มตั้งแต่บรรยากาศภายนอกเพราะสถานการณ์ณเวลานั้นทั้งสองทีมมีโอกาสเลื่อนชั้นครับมันจึงมีการตระเตรียมในการรับมือแฟนบอลอย่างเข้มข้นมากว่าต้องใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจถึงห้าร้อยนายนะครับประจำการที่ฮิลส์โบโรณวันนั้นครับปีเตอร์กรัตตันเป็นสารวัตรประจำเมืองเชฟฟิลด์นะครับได้พูดถึงการเตรียมงานในเกมนั้นบอกว่าต้องวางแผนตั้งแต่เดือนสิงหาคมครับแม้ว่าเกมเนี่ยจะแข่งกันวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับพอโปรแกรมออกนะรู้เลยกากบาทแดงไว้เลยครับว่า Boxing Day เตรียมตัวงานหนักแน่นอนเพราะทุกคนรู้ครับว่าแฟนบอลต้องหลั่งไหลมาแบบมหาศาลแน่ๆจำเป็นต้องใช้จำนวนกำลังเพิ่มเติมครับและมันก็เป็นไปตามคาดครับเพราะว่าในสนามวันนั้นเนี่ยมีผู้ชมสูงถึง สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยเก้า คนครับในระดับ Division สามนะครับซึ่งเป็นจำนวนคนดูที่มากที่สุดบนหน้าประวัติศาสตร์ถึงทุกวันนี้ครับของลีกระดับ Division สามและที่สำคัญคือผลงานของ Wednesday สุดๆจริงๆครับถล่มยูไนเต็ดเละเทะ สี่ศูนย์ ครับแล้วมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับเพราะทำให้ Wednesday นั้นรักษาความเสถียรของทีมได้ชนะปุ๊บจากอันดับห้าก็ได้ลุ้นแชมป์ครับจนไปจบที่อันดับสามของตารางแล้วก็ตีตั๋วได้สำเร็จด้วยส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับก่อนลงสนามเนี่ยมาในฐานะจ่าฝูงครับแต่หลังจากแพ้ สี่ศูนย์ ครับกูไม่กลับเลยครับผลงานดำดิ่งครับ จากจ่าฝูงครับจบฤดูกาลด้วยอันดับ สิบสอง ก่อนที่ซีซั่นถัดมานั้นจะตกชั้นไปอยู่ Division สี่ด้วยซ้ำทั้งสองเกมเนี่ยแหละครับที่ถูกจารึกไว้ว่าอยู่ในความทรงจำของแฟนบอลทั้งสองทีมหยิบจับเอามาบลัฟกันได้ตามสถานการณ์แต่ความเข้มข้นในสนามเนี่ยนะครับมันก็ถือว่าเป็นมืออาชีพครับเพราะเวลาอยู่นอกสนามครับความดุเดือดเลือดพล่านมันอาจจะมีแค่ match day เท่านั้นหรือการบริหารจัดการเพราะว่านี่คือหนึ่งในดาร์บี้แมตช์ที่ร้อนแรงครับอย่างเช่นในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเชฟฟิลด์ดาร์บี้ทางหน่วยงานรักษาความปลอดภัยนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเปิดเผยว่าต้องใช้งบประมาณเฉพาะในวันนั้นครับ สองแสนสามพัน ปอนด์ราวๆแปดล้านบาทเพื่อบริหารจัดการความเรียบร้อยแต่อย่างที่บอกครับในสนามหรือ match day เนี่ยก็ว่านไป ดุเดือดเลือดพล่านตะโกนด่าทออะไรในสนามว่านไปแต่จบเกมแล้วจบกันครับนอกสนามก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันโดยเฉพาะในเรื่องของแฟนบอลเพราะสุดท้ายแล้วนะครับจากจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากความหลงไหล passion ในฟุตบอลเหมือนกันครับซึ่งปีนี้มันก็เป็นปีแห่งความทรงจำเช่นกันสำหรับทั้งสองทีมเพราะได้เลื่อนชั้นทั้งคู่แต่ความฝันอันสูงสุดของชาวเมืองเชฟฟิลด์นะครับก็คือการรอคอยที่จะได้เห็นทั้งสองทีมนั้นโลดแล่นอยู่บนเวทีพรีเมียร์ลีกซึ่งไม่รู้ครับว่าอีกนานแค่ไหนจะเกิดขึ้นแต่ตอนนี้กลับมาใกล้กันละยูไนเต็ดเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีก เวนส์เดย์ก็อยู่ในแชมเปี้ยนชิพบางทีมันอาจจะภายในเร็ววันนี้ก็ได้ครับซึ่งเมื่อถึงวันนั้นจริงๆแล้วเราคงได้กลับมาคุยกันในเรื่องของเมืองเชฟฟิลด์อีกครั้ง และได้คงรับรู้ถึงความร้อนแรงความดุเดือดของความเป็นเชฟฟิลด์ดาร์บี้แมตช์ ได้อย่างเต็มๆอีกครั้งหนึ่งครับ เอามาฝากแฟนๆรุ่นเก่าๆหน่อยครับเรื่องราวประวัติศาสตร์ของทั้งสองสโมสรนี้นะครับคิดยังไงบ้างนะครับจำ moment ไหนได้บ้างทั้งดาบคู่ทั้งนกเค้าแมว ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ